สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาดูสูตรแต้มรวมสองตัวบนกันนะครับ ซึ่งจากงวดที่ผ่านมานะครับ เราให้ไว้ที่เลขเด่นคือแต้มห้าแต้มหกแต้มเจ็ดนะครับ ผลรางวัลออกเก้าศูนย์เจ็ดนะครับ ก็มาแต้มเจ็ด นี่นะครับ ก็จะเป็นสามสูตรนี้นะครับที่ให้ไว้นะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ ได้หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสูตรที่สองได้สามสี่ห้านะครับหลุดนะครับ สูตรที่สามได้ห้าหกเจ็ด มาเจ็ดนะครับ แล้วก็เราก็จับให้นะครับในงวดนี้นะครับ เราเน้นไปที่แต้มเจ็ดคือสองห้านะครับแต่ไม่มานะครับมาศูนย์เจ็ดนะครับ นะครับมาตัวนี้นะครับ ในงวดนี้นะครับออกเก้าศูนย์เจ็ดนะครับ บวกแปดนะครับ เป็นสูตร แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับก็เป็นเลขเด่นนะครับเป็นสองตัวบนนะครับ เลขเด่นสองตัวบนคือแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ทีนี้นะครับในสูตรสามสูตรนี้นะครับในงวดนี้มันไม่ชนกันเลยนะครับ ก็นี่นะครับ ในงวดนี้นะครับสูตรที่ไม่สูตรที่เข้านะครับสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สามนะครับไม่ชนกันนะครับ สูตรที่หนึ่งเราได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับสูตรที่สามเราได้แปดเก้าศูนย์นะครับ ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนสูตรให้ใหม่นะครับในงวดนี้นะครับ สูตรสามตัวพักไว้ก่อนนะครับเพราะเรายังไม่รู้นะครับสูตรจะเดินต่อหรือไม่นะครับเราเป็นเน้นสูตรที่มีตัวเลขเยอะกว่านะครับก็คือสูตรที่หนึ่งนะครับ ก็จะยกตัวอย่างมาทั้งหมดยี่สิบงวดนะครับสำหรับสูตรสามสูตรนะครับสูตรที่หนึ่งก็ยี่สิบงวดนะครับ แปดศูนย์เจ็ดนะครับมาแต้มเจ็ดนะครับ สี่หนึ่งเจ็ดมาแต้มแปด สี่ศูนย์ห้ามาแต้มห้า ห้าเก้าสี่มาแต้มสาม ห้าแปดสามมาแต้มหนึ่ง สามสามสองมาแต้มห้า เจ็ดศูนย์สามมาแต้มสาม หกหกเก้ามาแต้มห้า หนึ่งศูนย์หกมาแต้มหกนะครับ หนึ่งศูนย์หกมาแต้มหก เจ็ดแปดเก้ามาแต้มเจ็ด นี่นะครับสูตรที่หนึ่งนะครับ แปดศูนย์ห้ามาแต้มห้า ศูนย์เก้าสามมาแต้มสอง หนึ่งเก้าหกมาแต้มห้า ห้าหนึ่งเก้ามาแต้มศูนย์ สี่หนึ่งหนึ่งมาแต้มสอง สี่หนึ่งเจ็ดมาแต้มแปด หกห้าสองมาแต้มเจ็ด แปดเจ็ดสามมาแต้มศูนย์ แล้วงวดล่าสุดนะครับเก้าศูนย์เจ็ดมาแต้มเจ็ดนะครับ ทีนี้ไปดูสูตรที่สองกันนะครับ สูตรที่สองนะครับ หนึ่งสองสามสี่เจ็ดแปดนะครับออกศูนย์เจ็ดแต้มเจ็ดนะครับสองสามสี่ห้าแปดเก้าออกสี่หนึ่งเจ็ดแต้มแปด แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้าออกสี่ศูนย์ห้านะครับแต้มห้า สามสี่หกเก้าศูนย์ สามสี่ห้าหกเก้าศูนย์ออกเก้าสี่นะครับแต้มสาม เราดูกันไปตามภาพนะครับ จะได้ไวๆนะครับ ก็เดินมาทั้งหมดยี่สิบงวดนะครับ ทั้งสามสูตรนะครับยกตัวอย่างมาให้ดูยี่สิบงวด ก็จะเข้าทุกงวดนะครับพอยกมาให้ดูนะครับ นี่นะครับ ไปดูสูตรที่สามกันนะครับ สูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามเป็นสูตรห้าตัวนะครับ ได้เจ็ดแปดศูนย์สองสามนะครับออกแปดศูนย์เจ็ด สามสี่หกแปดเก้าออกสี่หนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่งสามห้าหกออกสี่ศูนย์ห้า สามสี่หกแปดเก้าออกห้าเก้าสี่ แปดเก้าหนึ่งสามสี่ออกห้าแปดสาม ห้าหกแปดศูนย์หนึ่งออกสามสามสอง สามสี่หกแปดเก้าออกเจ็ดศูนย์สาม เก้าศูนย์สองสี่ห้าออกหกหกเก้า สามสี่หกแปดเก้าออกหนึ่งศูนย์หก หนึ่งสองสี่หกเจ็ดออกหนึ่งศูนย์หก หกเจ็ดเก้าหนึ่งสองออกเจ็ดแปดเก้า สองสามห้าเจ็ดแปดออกแปดศูนย์ห้า เก้าศูนย์สองสี่ห้าออกศูนย์เก้าสาม สองสามห้าเจ็ดแปดออกหนึ่งเก้าหก เก้าศูนย์สองสี่ห้าออกห้าหนึ่งเก้า เก้าศูนย์สองสี่ห้าออกสี่หนึ่งหนึ่ง เจ็ดแปดศูนย์สองสามออกสี่หนึ่งเจ็ด เจ็ดแปดศูนย์สองสามออกหกห้าสอง เจ็ดแปดศูนย์สองสามออกแปดเจ็ดสาม เจ็ดแปดศูนย์สองสามออกเก้าศูนย์เจ็ด นี่นะครับ ทั้งสามสูตรนะครับ เราไปดูวิธีคิดพร้อมกันนะครับ นี่ครับ สูตรที่หนึ่งนะครับเราก็จะใช้หลักร้อยหน้าครั้งที่สองนะครับบวกด้วยหลักหน่วยหน้าครั้งที่สองนะครับบวกแปดคงที่นะครับไปเด่นตัวที่หนึ่งนะครับเราขยายเพิ่มแต้มทีละหนึ่งไปอีกห้าตำแหน่งก็จะเป็นทั้งหมดหกตัวนะครับเก้าบวกสี่เป็นสาม สามบวกแปดเป็นหนึ่งครับเราก็ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มาดูสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองเราจะใช้หลักแสนนะครับบวกด้วยหลักหน่วยบนนะครับบวกสองคงที่นะครับไปเด่นตัวที่หนึ่ง บวกเพิ่มหนึ่งแต้มนะครับไปเด่นตัวที่สองบวกหนึ่งแต้มไปเด่นตัวที่สามบวกหนึ่งแต้มไปเด่นตัวที่สี่และบวกสามแต้มไปเด่นตัวที่ห้านะครับและบวกอีกหนึ่งแต้มไปเด่นตัวที่หก ศูนย์บวกเจ็ดเป็นเจ็ดนะครับเจ็ดบวกสองคงที่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นหนึ่ง ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองและสองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก เราก็ได้สูตรที่สองนะครับคือเก้าศูนย์หนึ่งสองห้าหก ทีนี้มาดูสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามเราใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับหลักพันสองครั้งหลักสิบล่างหนึ่งครั้งหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักร้อยท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับบวกหนึ่งคงที่เป็นเด่นตัวที่หนึ่งบวกเพิ่มหนึ่งแต้มเป็นเด่นตัวที่สองนะครับบวกสองแต้มเป็นเด่นตัวที่สามบวกสองแต้มเป็นเด่นตัวที่สี่และบวกหนึ่งแต้มนะครับเป็นเด่นตัวที่ห้า เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่นะครับเราได้สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกเก้าเป็นสอง สองบวกสี่เป็นหก หกบวกแปดเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้านะครับห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกสองเป็นศูนย์และศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่งนะครับ เราก็ได้ห้าหกแปดศูนย์หนึ่งนะครับสำหรับสูตรที่สาม ทีนี้เรามาดูตัวที่ชนกันทั้งสามสูตรนะครับ ก็จะมี ห้านะครับแล้วก็หกนะครับ แล้วก็มีหนึ่งนะครับ ตัวที่ชนกันสองสูตรก็จะมีศูนย์กับสองนะครับ เราก็จะได้แล้วนะครับแต้มรวมนะครับ เด่นนะครับ ห้า หก หนึ่งนะครับ รอง ศูนย์ สอง นะครับ แต้มเด่นนะครับห้า หก หนึ่งตัวรองศูนย์ สองนะครับ ทีนี้เราลองไปจับกันดูนะครับ แต้มห้าแต้มหกแต้มหนึ่งนะครับ ไล่ตั้งแต่หนึ่งก่อนเลยนะครับ แต้มหนึ่ง แต้มห้า แต้มหก หนึ่งก็จะมีศูนย์หนึ่งนะครับ สองเก้า สามแปด สี่เจ็ด ห้าหก แต้มห้าก็จะมีศูนย์ห้า สองสาม สี่หนึ่ง หกเก้า เจ็ดแปด แต้มหกนะครับศูนย์หก สอง หนึ่งห้านะครับ สองสี่ สามสาม เจ็ดเก้า แปดแปด นี่นะครับ แต้มเด่นนะครับคือหนึ่งห้าหกนะครับ จะมาหรือไม่นะครับ ถ้าแต้มมานะครับจับแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับเราก็เน้นไปที่ ตัวที่มีนะครับแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ นี่นะครับ ตัวที่เน้นนะครับให้ประกบสาม สี่ ห้า หกนะครับก็จะเป็น สามแปดนะครับเน้นได้นะครับ สี่หนึ่งเน้นได้นะครับศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดแปดจะมาไหมครับเบิ้ลครับ นี่ครับตัวที่เน้นนะครับสองตัวบนในงวดนี้นะครับ เน้นกันตามที่แต้มเด่นนะครับ ลองเราลองมาดูแต้มรองกันบ้างนะครับ แต้มรองก็จะมี ศูนย์กับสองนะครับถ้าหลุดหนึ่งสูตรนะครับศูนย์กับสอง นี่นะครับแต้มรองนะครับศูนย์กับสองนะครับตัวที่มีติดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับเป็นตัวเด่นนะครับ ศูนย์นะครับหนึ่งเก้า สองแปด ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่ง สามเก้า สี่แปด นี่นะครับก็เป็นชุดรองนะครับห้าตัวนะครับ คือหนึ่งเก้า หนึ่ง หนึ่งเก้า สองแปดนะครับศูนย์สอง สามเก้าและสี่แปดนะครับเป็นชุดรองนะครับ ถ้าหลุดหนึ่งสูตรนะครับ นี่นะครับไล่กันไปแบบนี้นะครับถ้ามาทั้งสามสูตรเด่นที่สุดคือหนึ่ง ห้า หก ถ้ามาสองสูตรนะครับ ถ้าหลุดหนึ่งสูตร ก็จะเป็นศูนย์กับสองนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับแต้มรวมสองตัวบนในงวดนี้นะครับ ก็เน้นตัวที่ชนกันทั้งสามสูตรนะครับก็คือหนึ่ง ห้าและหกนะครับ ยังไงก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ